สวัสดีครับ อันนี้ส่งงานชุดปาดบ่าวาล์วงานมืออีกเจ้านะครับ ชุดนี้ตามยิ่งจะส่งกับ4ชุดเมื่อกี้นะครับ แต่พอดีผมทำเสร็จแล้วผมวางใส่ในกล่องนะครับเลยทีนี้ พวกกระดาษมันทับนะครับ ก็เลยไม่เห็นต้องขออภัยลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในชุดว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ ก็มีด้ามมือหมุนปกติเลยนะครับ ด้ามมือหมุนที่จะให้ไปนี่ หนึ่งตัวนะครับ ด้ามมือหมุน แล้วก็มีปลอกใส่แกนหินแกนปาดนะครับ ปลอกตัวนี้นะครับนี่ ก็จะใส่ไปอย่างนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแกนใส่หินแกนใส่หินลูกค้าเลื่อนเบอร์ 4.47 นะครับ 4.47 นี่ใส่หิน หินของเราเป็นหินเพชรละเอียดพิเศษนะครับ มีตั้งแต่เบอร์ 19 มิลจนถึง30 34 มิลถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีแกน ใส่เม็ดมีดนะครับ แล้วก็เม็ดมีด3มุม แกนลูกค้าเลือกเป็น 4.47 แล้วก็มี3มุมเป็นตัวสั้น15 มิลนะครับ 15 มิลนะครับ มี 10 มิล 15 มิล 20 มิล แล้วก็ 25 มิลครับ ส่วนความโตของ มีดปาดก็ 6 มิลครับ ผมใช้ 6 มิลนะครับ นี่ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ชุดนี้ก็จะประกอบเป็นไปได้เลยนะครับ ปกตินี่ ประกอบเสร็จลักษณะหน้าตาจะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนหินนะครับ หินของเราเป็นหินพิเศษอยู่แล้วนะครับความพิเศษของหินของเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้เป็นหินที่ลูกค้าทิ้งไว้ที่ร้านเลยนะครับ ไม่เอานะครับ ลูกค้าส่งมานะครับ ส่งมาบอกว่า เอ้ย ให้เจาะแล้วก็ทำเป็นเกลียวแบบเหมือนของช่างให้หน่อยนะครับ จะมาใส่กับชุดที่ทำกับช่างนะครับ ผมเลยว่าเอ้ยหินแบบนี้จะใช้ดีเหรอผมทำไปให้นึงเขาบอกว่าโอ้โหปั่นที บ่าเป็นเส้นหมดเลยนะครับเขาก็เลยไม่ใช้อ่ะเดี๋ยวมาดู นี่เห็นไหมแตกต่างกันเลยนะครับ หินเนื้องานผิวประมาณนี้นะครับ